มาค่ะทุกคน ภารกิจวันนี้นะคะ เป็นภารกิจตบรางวัล เอ้ย ให้รางวัลพี่โชกุนนะคะ ทุกคนที่สอบได้ที่หนึ่งทุกช่องทางเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือมีสปอนเซอร์นะคะ ทุกคนพี่ชมพู่นะคะ โอนตังมาเลี้ยงหนังให้รางวัลพี่โชกุนนะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มกับคุณประกิตแล้วก็เป็นปลื้มก็เลยได้ผลพลอยได้นะคะ จากผลที่การเรียนของพี่โชกุนนะคะ สอบได้ที่หนึ่งเราก็เลยได้รับผลบุญนี้นะคะ ทุกคนได้มาดูหนังในรอบห้าปีของเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคน เออเงืองะอยู่อันหน้าโรงหนังนี่นะคะ ทุกคนกะบ่ได้เบิ่งหนังตะหึงเนาะค่ะเนาะจะเข้าโรงหนังทั้งทีถ้าพี่ชมพู่ไม่จัดการให้เจ๊ปิ๋มกะสิงืองักอยู่หน้าโรงหนังนี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูนานนะคะ ทุกคนและหนังที่เราเลือกดูนะคะบ่มีสิทธิ์เลือกหรอกค่ะเพราะว่ามีอยู่เรื่องเดียวนะคะ ทุกคนที่เข้าตอนนี้ก็คือหนังไทยนะคะ เป็นหนังผีหนังธี่หยดนี่แหละค่ะทุกคนอ่าถึงเวลาเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ ทุกคนในรอบห้าปีของเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคนกะถ้าสิถามว่าคักบอกะเออ ก็เป็นการพักผ่อนนะคะ ทุกคนเป็นการพักผ่อนนะคะเนาะคักบ่คักก็คือรีแลกซ์นะคะ ทุกคนในรอบห้าปีคิดเบิ่งเอาละค่ะ ก็เป็นการให้รางวัลชีวิตอยู่นิ่งๆสักวันนะคะ ทุกคน ความสุขของเด็กๆ วันนี้เราเป็นภารกิจที่ตามใจพี่โชกุนเลยนะคะ ทุกคนอยากทำอะไรเราพาทำหมดนะคะ ทุกคน หนังที่เราดูนี่ก็คือ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันบ่มีให้เลือกนะคะ เจ๊ปิ๋มนะชอบหนังฝรั่งนะคะ ทุกคนปุ้ยหน้าบ่ให้แต่มักหนังฝรั่งเด้อสูส่วนคุณประกิตเนี่ยจะชอบหนังจีนกำลังภายในหนังจีนนะคะ ทุกคน คือแต่ละคนนี่สิมักบ่คือกันนะแต่ไม่มีตัวเลือกนะคะ ทุกคนสรุปก็คือได้มีอยู่เรื่องเดียวนะคะ ก็คือหนังเรื่องธี่หยดนี่แหละค่ะทุกคน หลังจากที่ไปดูมาแล้ว เออเจ๊ปิ๋มก็บ่เข้าใจนะหอบมาจากบ้านเลยนะคะ ตุ๊กตาตัวนี้เจ๊ปิ๋มบ่ฮู้หรอกว่าฮู้บ่ฮู้หรอกค่ะว่าฮ้องว่าตุ๊กตาหยังแต่มากับพี่เป็นปลื้มนะคะ เอาน้องมาดูหนังด้วยเพิ่นว่าโอ้ยเออเจ๊ปิ๋มก็ยอมซะละอ้าภารกิจต่อไปตามใจพี่โชกุนนะคะ ทุกคนเพิ่นอยากร้องเพลงนะคะ แต่ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตู้ดูแลเครื่องเล่นในบิ๊กซีนะคะ ไม่รู้ไปไหนนะคะ ทุกคนที่จริงเนี่ยความตั้งใจเพิ่นอยากร้องคาราโอเกะนำละค่ะ เราก็ดูแล้วเราก็รอรอรออยู่สักพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคนรอเจ้าหน้าที่ สรุปก็คือไม่ได้ร้องเพลงนะคะ ทุกคนก็เลย เออ นาทีนี้ก็อยู่ในโรงหนังเกือบสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงกว่านะคะ ทุกคนพอออกมาก็มืดแล้วนะคะ ท้องก็เริ่มหิวแล้วเด้อนี่ เราก็เลยสรุปว่าเราจะกลับนะคะ กลับไปแล้ว ตอนแรกว่าจะหา อะไรทานแถวนครพนมนะคะทุกคน แต่ภาพเมื่อคืนยังหลอนอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าคืนก่อนที่เจ๊ปิ๋มมาเป็นมื้อไหลเรือไฟนะคะ คนมันหลายก็เลยบ่อยากเข้าไปในเมืองเองค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเรากลับไปกินหมูกระทะกันไหมแล้วจะจะกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมอะไรเงี้ย สรุปนะคะทุกคน สรุปก็คือเรากลับมากิน หมูกระทะนะคะ ทุกคน กลับมากินหมูกระทะที่บ้านนาถ่อนนี่แหละค่ะทุกคน เยียวยาทุกอย่างนะคะ ก็คือหลังจากที่ออกจากนี่ก็คือ บึ่งรถกลับนาถ่อนเลยนะคะ ทุกคน กระไดหมูกระทะนี่นะคะ เป็นอาหารเย็นวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปแวะไหนนะคะ ทุกคน เสร็จภารกิจตามใจพี่ พี่โชกุนหนึ่งวันนะคะ ทุกคนถึงแม้จะไม่ได้ร้องเพลง แต่ก็ วันนี้ก็คือ มีความสุขเต็มอิ่มแล้วนะคะ เราก็ได้ผลบุญมาจาก การเรียนพี่โชกุนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ภารกิจไม่สำเร็จคือไม่ได้ร้องคาราโอเกะนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราอิ่มท้องอิ่มใจพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ ทุกคน สู้งานต่อดีใจเด้อที่ลูกตั้งใจเรียนตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองต่อไปเด้อพี่โชกุนแม่เป็นกำลังใจให้ลูกคู่คนนั่นละมาทุกคน วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มกินเพื่อคู่คนเด้อ มามามาจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนคนก็หมดแล้วประมาณสามทุ่มกว่าและนี่ก็คือผลการเรียนของพี่โชกุนนะคะ